สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีกรกฎ แม่ธาตุน้ำนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไป ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตค่ะ ขออำนวยอวยพร จากคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อำนวยอวยชัยให้พรเพื่อนๆชาวกรกฎลัคนากรกฎและเกิดในเดือน กรกฎาคมค่ะ มีขวัญ กายใจแข็งแรงเข้มแข็ง รุ่งเรืองก้าวหน้า การงานการเงินและสุขภาพ รุ่งเรือง สุขสันต์มีความสุขค่ะ กรกฎ แม่ธาตุน้ำพ่อปูแม่ปูนะคะ ดาวจันทร์นะ จันทร์น้ำกว้างใหญ่ไพศาลเป็นทะเลที่ สดใสนะคะ เบิกบานค่ะ จันทร์ อันนี้เราดูในเดือนสิ้นปีนะคะ วันสิ้นปีของปี 2566 ต่อเนื่องไป ถึงปีหน้า ปี 2024 ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าเพื่อนๆชาวกรกฎพระจันทร์ นิ่มนวลอ่อนโยนนะผูกพันรักครอบครัวนี่ก็ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนนะสัจจะ เดินทางค่ะ เพื่อการค้าการสื่อสารมวลชนผู้คนค่ะ เพื่อนฝูงเพื่อนพ้อง การเดินทางใกล้ไกลเพื่อการค้า กับเพื่อนฝูงสมาคมเพื่อนพ้อง จันทร์ ตัวเองค่ะ ส่งแรงเอื้อมถึงลัคนา การเดินทางไกลนี้นะพุทธวินาศพุทธสัจจะ การคิดพูดคุยคิดเขียนการเดินทางการค้านี้ก็ ยินดีบริการนะคะ จันทร์ในเรือนเพื่อนนะจันทร์นี้ก็ เล็งไปที่ราหู ไล่ล่าลงมือทำร่วมกันกับคนรักคู่ครองคู่ค้านะเสาปัตตนิ คนเก่าของเก่าของแก่นะ จริงจังมุ่งมั่นเข้มแข็งนะคะพบคู่หุ้นส่วน ทางไกลนะปัตตนิเสาอยู่ในเรือนมรณะเสาวนมาในรอบ30 ปีไปยาวๆอีก2 ปีครึ่งค่ะตั้งแต่มีนาคมปี66ยาวไป2 ปีครึ่ง คู่หุ้นส่วน พบกันจากทางไกลนะคะ เสาราหูพบคู่มิตรกันค่ะ คู่มิตรทางไกลนะก็ได้ เดินทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ ทางการค้าร่วมกันกับคนรักคู่ค้า เสาราหูคู่มิตรนะก็เดินทางไปรับมรดกตกทอดเพื่อ ร่วมกันกับคู่ครองคู่ค้า งานเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างแดนนะไปรับมรดก มรณะก็คืองานทางด้านสุขภาพความเป็นความตายนะคะ การค้านี้ ก็ได้พบกับชาวราหูนะคะ ราหูมรณะคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลนะจันทร์กับราหู เล็งกันนะ ก็รุ่งเรืองราหูมาอยู่ในเรือนสุภะต่างชาติ บ้านหลังที่สองของชาวกรกฎนะคะเดินทางไกลแล้วก็ได้พบกับ การเดินทางร่วมกันกับคู่ค้าคู่มิตรสหายทางไกลราหู 18 เดือนเต็มนี้นะในเรือนสุภะการเดินทางไกลก็ได้รับการอุปถัมภ์ หุ้นส่วนสตรีเพศทางไกลหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามร่วมการงานอาชีพกันสังคมกันค่ะ18 เดือนเต็มราหูในเรือนสุภะต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ความสำเร็จรุ่งเรืองเป้าหมายนี้ ราหูตรีโกณไปที่ ดาวพุธที่ตนเองเข้ามามีส่วนร่วมกับการค้าทางไกลพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบานะคะ เพื่อนทางไกลนะปุตตะร่วมกันลงทุนกับบุตรหลานบริวารสนุกสนานค่ะ สนุกสนานไม่เบาค่ะ มีดาวศุกร์คู่มิตรนะได้ลาภจากมวลชนผู้คนมิตรทางไกลนำลาภผลมาให้ ผูกพันกัน ในแหล่ง รถหลักทรัพย์บ้านอสังหา อันนี้ความมั่นคงลงทุน จากบ้านโรงเรือนโรงงานนะรุ่งเรืองนะคะ ราหู ส่งแรงเอื้อมถึงดาวมฤตยูลาภผลเนืองนองจากมวลชนผู้คนนะคะ ราหูในเรือนพระพฤหัส การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา แก้ไขได้ด้วยสติปัญญาค่ะ อริอุปสรรคปัญหา ศัตรูคู่แข่งมาเป็นยาชูกำลังเพราะว่า ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้ได้การเงินผลรายได้ตอบแทนที่มั่นคงมากด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนาค่ะ ไม่ต้องซื้อเมืองหาก็มาเองนะคู่ ร่วมกันเดินทางไกลติดต่อกับหุ้นส่วน รุ่งเรืองก้าวหน้า การงานอาชีพนี้ ลงทุน ร่วมกันแล้ว นำพาให้ กันและกันได้พบกับ การส่งเสริมสนับสนุนอันนี้ได้พบกับ คนไกลมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นฝรั่งหรือชาวยุโรปนะคะสะพัดเลยค่ะการงานอาชีพนี้ถ้าไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งเก่าๆของเก่าของแก่นะได้รับ จากการเดินทางไกลร่วมกันกับ คู่ครองหุ้นส่วนคนรักคู่ค้า ก็ได้ ใช้สติปัญญาความรู้ ด้วยเลือดลมขยันการงานนี้ เนี่ยไปเกี่ยวข้อง กับงานเก่าๆยิ่งงานทางด้าน การลงทุน ร่วมกันกับคนต่างแดนต่างถิ่น ยิ่งทำให้ก่อเกิดลาภผลค่ะมฤตยู7 ปีเต็มนี้มีนาคม66นะคะ ทรงแรงถึงปุตตะการลงทุน จากมวลชนผู้คนได้ลาภนะคะ นี่ก็ไปดูกันที่ไพ่ทาโร่กับเพื่อนๆชาวกรกฎ แม่ธาตุน้ำ สบายแล้วค่ะดูผู้คนรายล้อม แวดล้อมร่วมยินดีเขาทำอะไรหายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมา พักฟื้น คืนชีพหายเมื่อยแล้วนะมั่นคงแล้วค่ะ กับความหนักเหนื่อยยากที่ลงมือทำมา ก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ด้วยความมุ่งมั่น เหนื่อยก็สำเร็จ ก็ได้ทำการค้าเดินทางไกลพบผู้ค้าต่างถิ่น คู่ครองคนรักก็คนต่างถิ่น งาน Import Export นะงานทางไกลงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียพวกคู่นี้ก็ ร่วม ทำการค้าร่วมกันค่ะ การตัดสินใจ ติดต่อข่าวสารทางไกล มั่นคงนะคะ สิ่งที่ปรารถนานะการงานทางไกลนะหุ้นส่วนผู้ค้า หันหน้ามาร่วมการงานโฆษณาประชาสัมพันธ์กันค่ะ เดินทาง ไกลเพื่อการงานการสังคมค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะเป็นหัวหน้างานนะคะ ธรรมะการงานอาชีพนี้มีประสบการณ์ค่ะรุ่งเรือง เป็นผู้มีความสามารถ เป็นคนที่ได้ รับผิดชอบ การงานการลงทุน ร่วมกันกับเทศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม ตำแหน่งหน้าที่มั่นคง เข้มแข็งมากค่ะ ก็มีคนรักเข้ามามีส่วนร่วม เคียงบ่าเคียงไหล่กันนะคะ เดินทางร่วมกัน เป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรที่แสนดีค่ะการหวนกลับมาพบจะเจอกันกับคู่ครองคนรักนี้ ก็มาเพื่อร่วมทำการค้าร่วมกัน เป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปนะคะ ตนเองค่ะไปเกี่ยวข้องกับสัจจะเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งใกล้และไกล มาร่วมลงทุนเป็นบริวารร่วมกันไปยาวๆเลยค่ะ 18 เดือนเต็มรุ่งเรืองกับการค้าการงานอาชีพร่วมกันกับญาติมิตรทั้งใกล้และไกลค่ะ เป็นมิตรที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดีที่แสนดี อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลนะก็มีการเงินลาภผลลาภลอยเข้ามาฟุกรุกเสมอกับการเริ่มต้นติดต่อค้าขายค่ะเป็นนายหน้าเจรจาการค้าก็มี การเงิน จากการ ติดต่อค้าขายการแข่งขันมีเข้ามาเล็กๆผสมน้อย การงาน รุ่งเรืองต้องเดินทางไกลพบปะ การงานอาชีพนี้ มีรายได้ผลตอบแทนที่มั่นคงค่ะ เข้ามาให้ ผสมเล็กผสมน้อย รุ่งเรืองได้รับความ ช่วยเหลือ จากคนอีกถิ่นที่ และคู่ครองคู่ค้า เจรจาในการ หารายได้ ที่ เดินทางร่วมกันแล้ว เป็นการเริ่มต้นในแต่ละวันที่สดใสค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ด้วยความรู้ดีการศึกษาดีอันนี้ตัวแทนของดาวศุกร์นะคะพันธุบ้านครอบครัวผูกพัน กับครอบครัวสตรีแม่แม่นารีปถัมภ์ค่ะ ดาวศุกร์ลาภะมีดาวมฤตยูอยู่ส่งกระแส มฤตยู ความรู้การศึกษาดีนี้ก็ได้พบคู่ได้แต่งงานค่ะ จากสตรี ผู้ มีฐานะการศึกษาดีภายภาคหน้า ไม่มีปัญหาเลยค่ะได้รับยกย่องตนเองและคู่ครองคนรักได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายภายภาคหน้าก็ได้เติมเต็มจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้ เรียนรู้วางเฉยอุเบกขานะมฤตยูทรงแรงกระแสถึงปุตตะ ลาภผลจากมวลชนผู้คนทั้งใกล้และไกลคู่มิตรนี้ ก็นำพา ให้พุทธสุขอีกคู่อย่าดูเบาการลงทุนนี้ มีการเงินรายได้ผลตอบแทนจากปัญญามี ความรู้ดีการศึกษาดีนะได้รับ ยกย่องจากแวดวงสังคม การงานอาชีพนี้ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะมีความอบอุ่นใจดี มีเมตตานะคะ มีพรหมวิหารธรรมนะไม่มีปัญหาได้พบกับเนื้อคู่นะคะนำรากผล มั่นคงร่วมกันมีโอกาสได้ สร้างแหล่ง ที่อยู่อาศัยนะคะงานกสิกรรมงานความสวยความงามบริหารจัดการด้วย ความรู้ มีความเป็นผู้นำนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ กับการได้พบกับเนื้อคู่ คู่นั้นก็มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์น่าหลงไหลนะ ดาวพุธดาวอังคารและ เพื่อนนะคะ ชาวกรกฎไปพบกับเพื่อนแล้วค่ะ อังคารดาวพุธการค้าคิดพูดคุยคิดเขียน เดินทางไกลมิตรภาพทางไกลนี้ก็ได้พบคู่ผูกพันกันนี้ก็ได้แต่งงานนะคะ อังคารปุตตะการงานอาชีพร่วมกันงานอาชีพกันงานทางด้าน เลือดลมก็ดีเก่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสโอกาสมาถึงก็คว้าเอาไว้วางแผนเป็นสตรีบุรุษนารีผู้ทรงพลังร่างกายกำยำแข็งแรงนะคะหุ่นเหมือนนักกีฬาเลยค่ะอันนี้ได้ทำทานบารมีร่วมกันก็ได้เพิ่มบุญบารมีนะชนะคนอื่นเหมือนแสนชนะใจตนจริงแท้แน่นอนกว่านะได้พบกันเนื้อคู่ที่ถูกใจกัน อีกฝ่ายก็ มีความรู้ความสามารถมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์มหานิยม กับคนทั้งใกล้และไกลและเพื่อนการงานการสังคมนะ เป็นเลือดของนักสู้การเงินนี้ได้มาจากการวางแผนสติปัญญาสมองดีค่ะ เป็นคนเก่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะไม่มีปัญหาค่ะ ได้ใช้เลือดลมสติปัญญาความสามารถโฆษณาประชาสัมพันธ์ กับคู่ครองคนรักอันนี้ราหูสุภะ ถ้าได้พบคู่คนไกลเก่งแกร่งนี้ก็เฉลียวฉลาดราหูสุภะถ้าได้แต่งงานแล้วนะคะราหู18 เดือนเต็มนี้ตรีโกณมาที่ปุตตะนะคะ ได้พบคู่ ที่ใช่แล้วค่ะ คนเก่ง สมองดีสติปัญญาดีค่ะ มีความอดทนข่มกั้นสูงค่ะไม่มีปัญหาความคิดภายในใจ แต่งงานค่ะ เป็นเนื้อคู่กันค่ะอยู่กันไปยาวๆโชคดีนี้อยู่กันจนแก่จนเฒ่า ได้วางแผนลงมือทำร่วมกัน รักในสิ่งเดียวกันโชคดีนี้ เป็นเนื้อคู่กัน อีกยาวนานเลยนะคะอังคารพุธพุธวินาศพุธสัจชะชาวกรกฎไปพบกับคู่คนไกลที่เฉลียวฉลาดในการลงทุนด้วยปัญญาสมองดีนะคะมีพละกำลัง ที่ มีความสามารถนะคะสุขภาพแข็งแรงบทสรุปค่ะพบเนื้อคู่ค่ะ คิดเอาไว้ในใจใช่แล้วค่ะ บทสรุปของ ชาวกรกฎแม่ธาตุน้ำ เฮ้ยโปนะคะ ตามนั้นเนาะ นะโปค่ะ นี่ โป บทสรุปค่ะ The Lover นะพุธวินาศ พุทธสัจจะ ชาวกรกฎได้พบคู่ค่ะ เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรทางไกลด้วยรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ได้เป็นดาราศิลปิน โชคดีได้ทำงานศิลปะร่วมกันกับคู่ครองคนรักนะคะ พบ เนื้อคู่เลยค่ะ ไม่ได้พบกับ คู่กรรมอะไรนะคะเจอเนื้อคู่ค่ะคู่แท้รักแท้ได้ทำงานศิลปะเป็นดาราศิลปิน ร่วมกันชีวิตสุขสบายค่ะ มีอารมณ์ศิลปินทั้งคู่เลยค่ะ พุธสัจจะ พุธไปเจอกับดาวศุกร์คู่มิตรยาดูเบานะคะได้ลงทุนร่วมกันกับการค้าพุธศุกร์นี้มีดาวราหูตรีโกณนะรุ่งเรืองก้าวหน้าพบคู่ทางไกลรุ่งเรืองการงานอาชีพราหูตรีโกณมาที่ ปุตตะ ลงทุนแล้ว ร่วมกันแต่งงานแล้วรุ่งเรือง ช่วย กันนำไปสู่ การงานอาชีพที่สำเร็จนะคะ ด้วยรักคือรักเป็นคู่แท้รักแท้ค่ะ โชคดีค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ รักด้วย รักนะคะ มิตรภาพทั้งใกล้และไกล ได้รับการสนับสนุนจากญาติมิตรพี่น้อง การลงทุนนี้ มีมิตรภาพ ที่รุ่งเรืองไปยาวๆอีกได้ลาภจากมวลชนผู้คน ไปตลอด7 ปีเต็มนะคะ ได้ลาภจากความรัก รักในงานที่ทำเชี่ยวชาญชำนาญช่ำชอง มีความเก่ง กล้าสามารถที่จะเดินหน้า ลงมือทำ ในสิ่งที่ตนรัก โชคดีค่ะ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามค่ะ เป็นดาราศิลปิน มีชื่อเสียงค่ะ